แทนราษฎรทุกท่านครับ ขอขอบคุณครับ ต่อไปวาระที่ 5 นะครับวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมือง เพื่อต้องการให้เกิดความปรองดองเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเรา แต่บัดนี้ได้มีการบิดเบือนเจตนารมณ์ไปนะครับจนทำให้สังคมเข้าใจผิด ซึ่งวันนี้ได้แสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนนะครับ โดยการลงมติถอนร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดอง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ทั้ง 6 ฉบับ ออกจากวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็ดีใจนะคะ จริงๆต้องเรียกว่าท่านวีระท่านจตุพรท่านอนุวุฒิไม่ได้หายไปไหนค่ะ ยังคงอยู่กับพวกเราตลอดเวลา ก็ก่อนอื่นต้องขอถือโอกาสนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่านนะคะ ที่รับฟังเสียงของประชาชน เพราะจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มาจากพี่น้องประชาชน ดังนั้นอะไรก็ตามที่ฝืนความรู้สึกของประชาชน พรรคเพื่อไทยย่อมรับฟัง เสมอนะคะดังนั้นสิ่งนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่ฉันต้องถือโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่ที่ร่วมกันทุ่มเทผลักดันในการให้ความช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งอันนี้ก็คงยังเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพรรคเพื่อไทยทุกคน แล้วก็อยู่ในหัวใจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่สมาชิกทุกท่านนั้นก็ได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันเพื่อที่จะเห็นบ้านเมืองของเรานั้นมีความสงบ อยากเห็นบ้านเมืองของเรานั้นก้าวไปสู่ความปรองดองค่ะ แต่ในวันนี้นะคะก็เนื่องจากข่าวสารต่างๆ ข้อมูลต่างๆนั้น ถูกบิดเบือนไปมากในข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดความไม่ชัดเจน ฉันก็คิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นค่ะที่พรรคเพื่อไทยนั้นต้องใช้โอกาสนี้ในการที่จะชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชน และชี้แจงเจตนารมณ์ที่มีความปรารถนาดีต่อพี่น้องประชาชนของเรา เพราะเรามาจากการเลือกตั้ง เพราะเรามาจากพี่น้องประชาชน และดิฉันก็มีความเชื่อมั่นค่ะว่าพรรคเพื่อไทยของเรานั้นจะรวมพลังเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนของเราต้องผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณคณะท่านนายกรัฐมนตรีครับ ต้องแถลงข่าวครับเพราะว่าท่านวิรัตก็นั่งคุยกับพวกเราอยู่ตั้งอยู่บ้านเดิมครับพรรคเพื่อไทยครับ